สะพานมิตรภาพไทยพม่า สะพานมิตรภาพไทย พม่าหรือประตูเชื่อมอันดามันสู่อินโดจีน ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าสายลวดสุดทางหลวงหมายเลข 105 สายตากแม่สอด เป็นสะพานที่สร้างข้ามแม่น้ำเมยระหว่างอำเภอแม่สอด จังหวัดตากกับเมืองเมียวดีสหภาพพม่า มีความยาว 420 เมตร กว้าง 13 เมตร สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมถนนสายเอเชียจากประเทศไทยสู่สหภาพเมียนมา ตลอดจนภูมิภาคเอเชียใต้ถึงตะวันออกกลางและยุโรป เป็นประตูสู่อินโดจีนและอันดามัน สำหรับแม่น้ำเมยหรือแม่น้ำตองยินเป็นเส้นกั้นเขตแดนไทย เมียนมาที่ยาวถึง 327 กิโลเมตร แม่น้ำสายนี้แปลกกว่าแม่น้ำทั่วไปคือไหลขึ้นทางทิศเหนือโดยมีจุดกำเนิดที่บ้านน้ำด้น เป็นน้ำที่ผุดขึ้นจากใต้ดิน อำเภอพบพระไหลผ่านอำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด อำเภอท่าสองยางผ่านบ้านศพเมย อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนบรรจบกับแม่น้ำสาละวินไหลเข้าเขตพม่าลงอ่าวมัตตบัน สำหรับประชาชนชาวไทยและผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอแม่สอด สามารถเดินทางหรือนำรถยนต์ข้ามไปได้ โดยทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่สอด เสียค่าธรรมเนียมทั้งในฝั่งประเทศไทย และฝั่งประเทศพม่าและเสียค่าประกันภัยรถยนต์ตามที่กำหนด สอบถามข้อมูลก่อนเดินทางได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอแม่สอด ทร 055563002 055 56300 แต่อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวชาวไทย ควรสอบถามรายละเอียดที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอแม่สอดก่อนเดินทาง เนื่องจากระเบียบอาจมีการเปลี่ยนแปลงและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ต้องการเดินทางข้ามไปสหภาพพม่าต้องนำหนังสือเดินทาง มาแสดงที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองฝั่งไทย เพื่อประทับตราผ่านแดนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสำหรับฝั่งสหภาพพม่าเสียค่าธรรมเนียมที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองพม่าคนละ10 ดอลลาร์อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพื่อท่องเที่ยวแบบไปเช้าขีดเย็นกลับ ได้ตั้งแต่เวลา 6.00-18.00 น.และจากด่านตรวจคนเข้าเมืองนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สามารถเดินทางเข้าไปได้ไม่เกิน 2 กิโลเมตร รวบรวมข้อมูลโดย นางสาวปวีณาวงศ์ประมวล นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นักศึกษาฝึกงานที่บริษัท เมจิกออนทัวร์จำกัด ช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2559 จัดทำโดย บริษัทเมจิกออนทัวร์จำกัด